สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่เอสครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับมดเขียวชมไพรนะ หลังจากที่เราสัญญาไว้แล้วว่าเราจะมาเจาะรถแรงแห่งกลุ่ม น้องๆที่กลุ่มชะอำนะฮะที่อยู่ในกลุ่มชมไพรของเรานะฮะ ตามสัญญาที่ผ่านมารถพี่เก่งไปแล้ว รถคันที่สองที่ไม่น้อยหน้ากันเลยนะฮะก็เป็นคาริเบี้ยนของพีเอสครับผม เดี๋ยวเรามาถามเจ้าตัวแล้วกันว่ารถคันนี้มีความพิเศษยังไง ทำไมมันถึงเฟี้ยวฟ้าวในป่าใหญ่ทุกคนเห็นแล้วว่า โอ้โหร้ายกาจมาก
อืม
พวกเราติดกันระเนระนาดเลยเขาเทคป๊าบขึ้นไปเลย เดี๋ยวมาเรามาฟังเคล็ดลับกันว่ารถคันนี้มันเป็นยังไง
เอ อ เออ
body อะไรช่วงล่างอะไรเครื่องอะไรหลายคนถามมาแล้ว
อ่า
มาเดี๋ยวเราถามเจ้าตัวกันเลยครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราเท้าความกันว่า พีเอสอะ ไม่ได้อยากได้ออฟโรดสักเท่าไหร่แต่คือเพื่อนอะเริ่มมาแล้วพี่เก่งก่อนถูกไหมฮะ
<laughs> เออ
ใช่ครับ
อ่าพี่เก่งเริ่มมาจากดีโฟดีปั๊บู
มาตะหม
แล้วหมูไปเอารถที่พะเยา
พะเยา
พีเอสไปเอาที่ HuaHin
ใช่
ได้มาสภาพเป็นไงพี่
จริงๆคันนี้มันมาเป็นตู้ปลาครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นตู้ปลาเหมือนกัน
เป็นตู้ปลาใช่
สภาพดีอย่างนี้ไหมพี่หรือว่าเลวร้ายมาก
สภาพ เนี่ยครับคือสีเดิมๆเขาเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
อืม
ภายนงภายใน
ภายในมีผุครับ
ก็คือช่วงล่างผุตามอายุการใช้งานเขา
ก็ ใช่ แล้วก็มาตัดผุเอา
อืมเป็น body ตู้ปลาแล้วเรามายกใส่
อ๋อ
ก็ทีแรกยังทีแรกเป็นตอนเดียวตอนที่ว่าแข่งงานพิกกะเลียง
ตอนแรกเราจำได้เป็น อ่า อ่า
อ่า
อ่าว่าดูทรงไม่สวยอยากได้แบบรับเหมือนราฟาเอล
ว้าลาไปเร็ว
ก็เลยหัก
<laughs> มีไอดอล
ก็เลยไปหัก ไปหา แคป
อ่
แค
แต่ตัวนี้
า
ปมา
ตัวนี้ได้มาเป็นแคปแท้ แท้ไหมพี่
ไม่แท้ครับ
แท้แท้ไหม
ไม่แท้ครับเป็นงานสร้างใช่ครับงานเป็นเบอร์
เอาเป็นงานไฟเบอร์หล่อเหมือนกัน
เป็นบิ๊กแคป
หรอก
แต่ทรงสวยนะติดตั้งดีด้วย
อันนี้
อันนี้เป็นบิ๊กไหม
ในแคป
เป็นแคปธรรมดา
ถ้าบิ๊กแคปต้องเหมือนของพี่เขียวใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้แคปธรรมดา
อันนี้เป็นจากตู้ปลามาเป็นตอนเดียวแล้วก็มาเป็น
ประมาณตอนครึ่งแบบ
แคป อ่าเป็นแคปแล้ว
อืม
พอเป็น cab เสร็จปั๊บก็เห็นถัก roll bar สวยดีนะ
แล้วก็มาถัก roll bar อะไรเงี้ยครับ
เออ
ภายในมีมี roll bar ไหมพี่ไม่มี
ไม่มีครับ
ถักข้างนอกอย่างเดียว
จะถักข้างนอกอย่างเดียว
อืม
อ๋อเพราะว่าด้วยความ body ของคาริเบียนที่มันเล็ก
มันเล็กใช่
การเก็บของคือบอกก่อนว่าพีเอสเนี่ยเวลาเขาไปออกทริปกับเราเนี่ยเขาเหมือนรถโดเรมอน ก็จะมีกับคงกับข้าวมี flysheet มีเต็นท์มีนู่นนี่นั่นของเขาเยอะ
ใช่มีทุกอย่าง
เขาจะมีไม่ต้องใส่ไว้ในรถ
อ่าฮะ
อ่าก็เลยมี roll bar ข้างนอกจริงๆก็
ใช่
เข้ารูปดีนะ roll bar นี่ทำเองพี่
อ่าให้ช่างเบนซ์ทำให้
ทำเอง อ๋อก็ส่วน
แล้วก็มี
อืม
ใหญ่จะผ่านช่างเบนซ์นะทีนี้
มีของพี่แจ็คมั่ง
ผสมผสานกัน
ใช่ครับ
อ
ถือว่าลืงตัวนะสัดส่วนของของ
ม
roll bar นี่สวยดี
อืม
เราเรามาดูภายในรถเจ้าแม่เจ้าเมเทอร์คันนี้นะฮะ โอ้สภาพเดี๋ยวว่า เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์อะ
เอาไม่มีเบาะแล้วอ่ะไม่มีไม่มีให้เนเลย
ไม่มี เตรียมไว้ใส่ของก็อย่างที่บอก roll bar อยู่ไม่ได้เบาะก็ไม่ต้องอยู่ <laughs> อ๋อคันนี้มีปั๊มติ๊กมีปั๊มติ๊กด้วยพี่
ใช่ครับติ๊ก
มีปั๊มติ๊กด้วยมีระบบน้ำมันนะคันนี้
อืมแบตเตอรี่นั้นเอาไว้ทำอะไรอันนั้นอ่ะ
มีระบบ วินนะครับ
วินครับ
อ๋ออันนี้สำหรับวินโดยเฉพาะ
เพิ่มใช่
ใช่ มีแบตเตอรี่สองลูกแล้วมี capa หนึ่งลูก
อ๋อ
แล้วเพจย้ายระบบรีเลย์ของพัดลมข้างหลังหม้อน้ำนู่นนี่นั่นย้ายมาไว้ข้างในทั้งหมด และที่ขาดไม่ได้เลยคือตรงนี้ครับ
อ๋อ
ถังดับเพลิงครับ
<laughs> อันนี้ตั้งไว้เป็นสง่าเลย
อ่ารอบที่แล้วมันมีรถไฟลุกอยู่
<laughs> รถคันนี้สาวๆอย่าหวังว่าจะได้นั่งนะคะ
ใช่เมียดุครับ
ไม่มีโอกาสเอาเบาะออกแล้วนะ
<laughs>
ถอดล้างครับถอดล้างธรรมดามีอยู่ครับ
<laughs> อ๋อ ถอด อ๋อ ถอดล้างนะคะ
โอ้แล้วก็อุปกรณ์เต็มเตรียมแล้วคือคันนี้อย่างที่บอกว่าเติมมันแล้วไปได้เลย
อ่า
snatch box ตะขอเชือก winch เครื่องไม้เครื่องมือเขาอยู่ครบ
เขาใช่พี่เอสเขาเป็นคนแบบเก็บของมีระเบียบ
ครบ พร้อมเดินทางเป็นละเอียดมากใช่
มาก
แล้วก็มีโต้เงาไว้ฟัน
มีโต้ด้วย
มีดฟันไม้มีเชือก winch
เออ
ใหม่ๆเลยเอานี่เชือกพี่สั่งมาใหม่เหรอ
ซื้อมานานแล้วพี่ตั้งแต่ไปเที่ยวป่าที่แล้วครับซื้อติดเอาไว้
เชือกวิ้งของอะไรคะ
อ๋อ
เอ ดี เอ็ม ครับ
อ๋อของเอ
เชือกเอ ดีเอ็ม
ดีเอ็ม
สั่งจาก
อืม
โอ้
พี่ท็อปมาครับ
แจ๋ว พร้อมมาก
แบตเตอรี่นี่มือสองเรา
เบอร์หนึ่งครับ
โอ้มือหนึ่งไม่ได้ละไม่ได้ละ
จี เซเว่น
<laughs> ไม่ไม่เข้ากลุ่มแล้ว
นี่ ตอนนั้นบอกใหม่กิ้งๆเลยดู
อ๋อ
แหม
เดี๋ยวรู้เลยไอ้ใหม่ๆนี่แหละ
พี่ต้องทำตำหนิไว้นะมันหายบ่อยมาก
<laughs> เออเขียนชื่อเลยนะ
คันนี้ช่วงล่างยังเป็นระบบแหนบ
อ่า
เป็นคานของ เอ ดี สามสาม
เดตีลำสามครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่ครับของราฟาเอลครับ
อืม
มีมี
พี่เขียวปล่อยให้มา
เฮ้ย
มีเต็นท์มีแอร์อะไรไหมพี่
อ่าหลังเต้นหน้าแอร์ครับแอร์ออฟ
อ่า อ่า
อ่
ครับ
เออนี่แหละ
าแอร์ออกยังอยู่ทุกวันนี้ถือว่า
ยังอยู่ครับ
พี่เอสเป็นคนขับรถละเอียดมากครับเพราะว่า
นี่แหละ อ่า
การใช้งานของแกเนี่ยถ้าไม่ละเอียดแล้วก็ไม่รู้จังหวะรถจริงๆเนี่ยข้างหน้าระเบิดไปแล้วเพราะว่าข้างหน้าเราออกร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้
อืม
ใช่ครับ
อืม
มันก็เลยแบบส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้การใช้งานเลยแบบ
แล้ว โคตรเขี้ยวเล็บเลยนะอันเนี้ยโอ้โหเทคนิคอย่างแบบไอไอไอแอร์
ใช่ ก็ก็ เหมือนเราใส่แอร์หน้าหลังเรายิงแอร์หน้าหลังแต่คันนี้ข้างหลังเขาเป็นเต็นท์บอกก่อนว่าเต็นท์นิสสันเนี่ยจับดีมาก
ออกอะไรเนี่ย
นี่
จับ
อืม
ก็
เหมือนแอร์เลย
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าสิบห้ เก้าสิบเลยนะพี่นะ
อ่าจับพอกระแทกปั๊บนี่คือปั๊บอัพสี่ล้อเลยส่วนด้าน
พอกระแทกก็จับเลยใช่ครับ
อืม
หน้านี่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันจับตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วยางครับพี่
ยางก็ได้จากพี่บอลมหาชัยครับพี่เขียวไป
โอ้โหดูดิแล้วเอาตัวท็อปกันมาทั้งนั้นเลยเนี่ยมารวมกับเขาเนี่ย
พี่บอลเอามาให้
<laughs>
พี่เขียวติดต่อมาให้ครับ
เออเป็นยาง
หามาให้
ก็เป็นกระทะแล้วก็ยางสามเจ็ด
อ่าแม็กซี่สามเจ็ด
สามเจ็ด
สัดส่วนของรถกับยางที่วางความสูงที่วางไว้เนี่ยพี่เขียวว่าลงตัวมาก
อ่า อ่า
เครื่อง เครื่องเป็นอะไรตัวนี้พี่
ตอนนี้เป็น สอง แอล ครับ
อืมสอง แอล นี่คือมาเปลี่ยนหรือว่าเดิมมาเลย
เป็นสองแอล เดิมๆมันเดิมมันเป็นเครื่องอะไรพี่
เดิมๆมามันเป็นเครื่องเบนซินพันห้า
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เป็นเครื่อง วี ออส
ใช่เป็นเครื่องวีออส
แล้วก็ยกวาง
อ๋อ
สอง แอล
ใช่แล้วก็ยกวาง สอง แอล
เป็น สอง แอล เทอร์โบเลยหรือว่า
อ่าธรรมดาครับแล้วผมมาเซ็ตโบทำปั๊มทำหัวฉีด
อืมเครื่อง สอง แอล ชนกับเกียร์อะไรครับ
อ่าเกียร์โตต้าเขาเขาเรียกอะไรคอใหญ่ เสื้อใหญ่
เซิร์ฟเสื้อใหญ่ ไม่ใช่
อ่าไม่
อ๋อ
เซิร์ฟนะเป็นตัวนี้เป็น
ไม่ใช่เซิร์ฟครับเป็น
ดีโฟร์ ดี
อ๋อ
ดีพอดีครับที่เขาเล่นกันนะ
อ่าเป็นเกียร์ปอปลา
ปอปลาเสื้อใหญ่อะครับ
อ่า
อืม
ไม่มีระบบไฟเข้ามายุ่งเกี่ยว
ไม่มีใช่
อืม
ที่ผมเลือกตัวนี้ก็นี่แหละไม่อยาก
ไม่อยากต่อมอเตอร์นู่นนี่นั่นไม่อยากต่อปั๊มลมยิงโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะอะไรไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
เกียร์มีระบบไฟอ่าใช่ครับ ใช่
อืมนะขอดูเครื่องหน่อยดีกว่า อุ้ยคันนี้นะคะพี่มดให้เขาชื่อว่าเจ้าเมเทอร์นะทุกคนพี่มดเห็นหน้าเขาแล้วนึกถึงเมเทอร์เลยนะคะ
อันนี้มิติเครื่องก็เหมือนเหมือนตัว สอง แอล ของพี่อู๊ดตอนแรกเนาะคล้ายๆกันเลย
ใช่ครับ
แล้วของพี่อู๊ดจะเป็น สอง แอล เทอร์โบนอก เป็นฝาขาว
ตัวนี้มันก็เป็น สอง แอล นอกครับแต่ว่ามันแค่ว่าไม่ใช่เทอร์โบ
อ๋อ
ใช่
ก็แรงไม่แรงเร่งท่อแดงเลยแล้วกันนะดูเถอะสแตนเลสเปลี่ยนสีเป็นไทเทเนียมแล้วอะ อันนี้กอง กองพี่ดูดดูดสดดูดบนหลังคา
ใช่บนหลังคาแล้วก็มีกรองอากาศอยู่ข้างบนครับ
อ๋อตัวนู้นดักฝุ่นกองใบไม้อะไรอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
ใส่กองเปลือย
อืม
เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรเบส
ดีแม็ก ครับ
เป็น ดีแม็ก สามพัน ปาก สี่ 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 หกหรือแท้เลย
ไม่ครับแท
เดิมๆแท้ๆเลย
้เดิมๆใช่ครับ
อ๋อ ถึงได้เหนียวนะเพราะว่าเขาจะเน้นแบบ เน้นของแท้แท้ติดรถส่วนใหญ่จะใช้แท้
อืม
เดิม
อืม
มันก็เลย จริงๆว่ากำลังมันก็ดีนะผมว่า
ดีครับดี
นี่บูทอยู่เท่าไหร่พี่
ประมาณสามสิบห้าไม่เกินนั้นครับ
โอ้โหสามสิบห้าก็เอาเรื่องอยู่นะโบเดิมอะ
สามสิบสามสิบห้าใช่
อืม
หัวฉีดอะไรทำไหมพี่หัวฉีดปั๊ม
ทำหมดแล้วครับปั๊มหัวฉีดทำหมดแล้วครับ
ทำหมดแล้ว
อืม
ปั๊มสิบสอง
ไม่ถึงครับประมาณสิบเอ็ดมิลพี่
สิบเอ็ดมิล
ใช่
อืม
ก็ ก็เหมือนที่บอกว่าปั๊มเนี่ยถ้าเป็นรถรถปั๊มสายเนี่ยจริงๆสิบเอ็ดมิลกับเทอร์โบเนี่ยมัน match กันแล้วนะผมว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็หัวฉีดหน่อยจูนลงตัววิ่งดีอันนี้ถือว่าโอเคเลยดูมาหลายป่าแล้ว
ลงตัวแล้วครับตอนนี้
อืม
ครับ มีโอกาสขยับไหมพี่
ถ้ามีโอกาสมีครับมีครับ
มีนะมีใช่ไหม แอร์เออยังมีครบ
มีครับแอร์
จบ
แอร์เย็น
แอร์เย็นครับ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
เพลงไม่ต้องฟัง
เพลงไหม
ฟังดอกยางเอา
<laughs> ฟัง ฟังเสียงยางเอา ก็ย้าย
ไม่งอแงนะ
หม้อน้ำไว้ด้านหลัง
อ่ะย้ายว่าน้ำไปไว้หลัง
ใช่
อืม
อ่ะแล้วก็ทีเด็ดคันนี้เจ้าหัวใจคันนี้อีกอย่างหนึ่งของของเจ้าเราตั้งชื่อว่าเมเทอร์นะ
อ่า
เจ้าคันนี้นะ
พี่มดตั้งให้
<laughs> ใครใครตั้งให้นะ
ก็คือวิน
พี่มด
<laughs> วินวินของ
<laughs>
พี เอส เนี่ยใช้เป็นวินของอะไรพี่
รันว่าครับ
เพราะว่าตัวมันจริงๆว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะตัวมัน
อืม
ใช่ครับ
อลังการมากเลยดูตูดมอเตอร์ดิ
อันนี้รันว่าตัวไหนนะ ตัวแรกแรกอะเหรอ
เป็นคืบเลยอะ
ผมก็ไม่รู้ตัวไหน
ตัวตัวนี้พีเอสซื้อมาหรือว่ามากับรถ
ไม่ซื้อครับมากับรถ
มากับรถเลย
อ๋อมากับรถเลย
ใช่ ตอนซื้อรถไม้แรกมันก็มีมาให้แล้วครับ
เที่ยวป่าเล็กป่าใหญ่
อืม
<coughs> ไม่งอแงน่ะ
อืม เห็นมันอึดมากเลยอะ
แล้วก็ลงสนงสนามแล้วก็ดึงทุกบ่อล่อทุกเนินเหมือนกัน
ไอ้รันว่าตัวเนี้ย
ระบบไฟเบสใช้แบตเตอรี่กี่ลูกพี่
สองลูกครับ
มีคาปาอะไรกับเขาไหม
อืม
มีครับคาปาหนึ่งตัว
มีคาปาด้วย
ใช่
ตัว
ถือว่าเป็นรถที่หล่ออีกหนึ่งคันนะ
ใช่
นะ เป็นคาริเบียนที่หล่ออีกหนึ่งคันเลยแหละ คันนี้นะคะ
มันมันมันเป็นรถแหนบที่สมส่วนมากเลยอะเพราะว่าดูช่วงล้อดูระยะการเดินหน้าของแหนบ
เออ
ดูตำแหน่งของวินดูการใช้งาน ดูตำแหน่งคันชักคันส่งสัดส่วนนะลงตัวหมดเลย
อืม
สวยงามมาก เรียกว่าช่างช่างทำได้ว่า แล้วมันก็แข็งแรงด้วยนะ เพราะว่าช่างเชื่อมไปออกไปไม่ไม่งอแงไม่ไม่เป็นไร
อืม <laughs>
ยังไม่เคยต้องไปเอาอะไรในป่า
เลยนะ ใช่ต้องกระดงกระโดดไปเทคมาในในสนามก็เล่นแล้ว
เออ คือได้มา อืม
ในป่าใหญ่ก็จริงๆเราสองสามป่าแล้วพี่นะ
ใช่
ก็คือตั้งแต่ เอาร่างราฟาเอลมาเนี่ย ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็มีถ้าอย่างอย่างงานแข่งก็มีแค่หัวเผาขาด ตัวเดียวครับแค่นั้นเลย
อ๋อ
ถือว่าเป็นน้อยมาก
ก็เริ่ม เริ่มสงสัยแล้วทีนี้พอได้ยินอย่างนี้ ว่า เปลี่ยนทำไม
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนทำไม
พอพี่เขียวบอกขายผมเอาเอาเลยครับรีบ
เออรีบแล้วเลย
รีบเลยครับ
รีบเลยนะ
เราพี่เขียวทดสอบมาให้แล้วพี่
แหม เอออ๋อ
พี่เขียว ผ่านผมก็ได้แหละ
เออ แล้วพี่ยังชอบอยู่เลยนะ ชอบความสัดส่วนชอบอะไรเขาอยู่เลยอะ
ใช่
จริงสวย แล้วก็ผมว่าตำแหน่งล้อที่วางอ่ะ ของรถอ่ะ มันมีผลกับการใช้งานเราด้วย
อืม
เราสังเกตมาหลายป่าแล้ว
ยื้อไอ้ที่ตัวเองทำตำแหน่งมาเนี่ยนะ มันจบหมดทุกอย่างแล้ว
คือคือจริงๆตอนที่ทำมาเราไม่ได้มีความรู้หรอกเราเราทำแค่แบบเราอยากทำ
อืม อืม
ทำแล้วทีนี้พอว่ามาอยู่ในรถ พี เอส เนี่ยอย่างเราเห็นรถ พี เอส เนี่ยคือวิ่ง
อืม
เทคขึ้นเนินไปดี
อืม อืม
ในหลุมในบ่ออะไรคือจังหวะช่วงช่วงล้ออะไรเงี้ยมุมลงมุมเลี้ยวคือ มันลงตัว
อืม
จนจนเราคิดว่าเอ้ยราฟาเอลเราน่าจะขยับล้ออะไรแบบนี้อีก
อีกแยะ อีกแยะอีกแยะ
อีกสักหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อีกแยะอีกแยะไง อีกแล้วไง
เขาเรียกว่าเห็นเห็นการใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็นำมาเอาสิ่งที่ดีมาใช้
อืม
เรียกว่าคันนี้วางไปก็ลงตัว
อืม
อย่างช่างที่เชื่อมไปก็ก็ถือว่าเชื่อมแน่นนะเพราะว่าตอนนั้นที่เลาะมาในพี่น้าเอาแก๊สเป่ามา
อืม
ใช่ครับ
เป่ามาตรงมั่งไม่ตรงมั่งแต่ว่าช่างก็วางได้พี่ว่า
อืม
รูปร่างสัดส่วนโอเคเลยอ่ะ
แล้วคันนี้ใครวางให้มาวาง
ช่างหมูครับ
คันนี้
อ๋อ
วางโดยช่างหมู
ช่างหมูวางที่นี่เลยนะคะ
ช่วยกันทำ
ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ช่างหมูนะ ลืมบอกไปนะ ช่างหมูไม่ยอมมานะ ใช่ไหม
เดี๋ยวลิ้นดันไปแล้ว แล้ว
<laughs> เอาไปนะลิ้นยังไงนะ
ลิ้นลิ้นดันไปแล้ว ตอนนี้ยังเคี้ยวดิ้งแล้ว
<laughs>
ยกไหมเวสเอามาแล้วเวสเทิร์นเพาอะไรแล้วก็มียกช่วงล่างเพิ่มไหมไม่มี
ไม่มีครับพี่
อืม
ก็มีแค่ว่าเปลี่ยนแหนบเปลี่ยนแหนบใหม่
อ๋อ เราก็ปาดซุ้ม
ใช่
รถคันนี้ไม่ได้ยกทงเตง
อืม
รถคันนี้ไม่ได้ยกแบบหนุนก้อน
อืม
มีเปลี่ยนแค่แหนบ
อืม
เป็นแหนบยาวหน้าหลัง
ใช่ครับ
ข้างหน้าข้างหน้าเวสใช้แหนบของอะไร
ข้างหน้า
โตโตต้าดีโฟทีหรือว่าพวก พวกอีซู
ข้างหน้าจะเป็นอีซูครับแต่ข้างหลังเป็น รีโว
อ๋อ
อ่า
โอ้ว่าทำไมยืดยุบดีข้างหลังเป็นรีโว
ใช่
ต้องดูหน่อยแล้ว
แหนบใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่โอ้
อ๋อ
ใช่รีโวมันจะยาวไง
มันจะยาว
อืม
อืม
มันจะยืดช่วงยืดยุบเยอะครับ
แล้วคือมันเหมือนให้ตัวดีมากอะนะมันไปด้วยกันหมดเลยอะ
ใช่ใช่ คันนี้จริงๆจริงๆใส่โช้คใส่โช้คนี่เราไม่เน้นเลยนะ
ใช่ครับโช้คธรรมดาเลยครับ
โช้คเราไม่เน้นเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าตัวตัวเวลาใช้งานแล้วว่าเห็นเลยว่ารถให้ตัวดี
เออ
มีผลมาจากแหนบนี่แหละ คาริเบียนพอแหนบยาวแล้วมันก็ เรียกว่ายืดยุบดี
อืม
ใช่
แล้วรถยิ่งไม่ยกอ่ะเวลาขับมันก็ไม่น่ากลัวมันไม่สูงมันไม่โยก
อืม อืม
เนี่ยวางวางแค่ turn เพลาอย่างเดียวเองคานแหนบเฉยๆไม่ได้หนุนก้อนไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม
มิติลงตัวมาก
อืม
ถือว่าเป็นรถที่สวยงามอีกคันหนึ่งเลยแล้วก็
อืม
ร้ายกาจ
ใช่
ร้ายกาจจนทุกวันนี้พี่เขียวเริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวัน
<laughs>
ตั้งแต่น้องๆเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามัน
เป็นไง
กระเฮี้ยนกระหือรือกันมากแต่ละคน เราต้องคอยหาคอยห้ามด้วยบางทีจนดูว่า
<laughs>
แหม มันเริ่มอยู่ยากมันที่พี่หมอว่าแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วก็มี พอพอเราด้วยการที่เราไม่ไม่ turn ไม่ turn เพลา turn แหนบเนี่ย มันก็เลยจะต้องมาเว้า เว้าตัวซุ้ม body เข้ามาใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่เวลาช่วงมันยุบ ยุบมันจะติดนะครับ
อืม
อืม
เอา
แต่ข้างหลังอะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแต่มากจะติดด้านหน้าข้างหน้าจริงๆต้องว้าวอีกนะครับไม่พอ
อ๋อนี่นะนี่ข้างหน้าขนาดนี้แล้วก็ยังติด
ใช่ยังไม่พอครับ
ไหนอะติดตรงไหนอะ
เนี่ยเวลาขึ้นมามันจะติดนี่เลยพี่
อืม
สังเกตจากยางได้ครับเนี่ยพวกยางด้านในจะเสียแทบจะเสียเลยอ๋อ
อ๋อบอกพี่เขียวเลย พี่เขียวจัดได้
ต้องผ่าครับ
เดี๋ยวโอ้ยไม่มีใครให้พี่เขียวตัดเลยครับทุกวันนี้
<laughs> พี่เขียวตัดเก่งนะ
อย่างนี้บอกว่า ถ้าตัดมันต้องย้ายไฟหน้าครับก็เลยยังเอาไว้ก่อน
เอ้ยพี่เขียวทำได้นะ
ถ้าถ้าตัดนี่ต้องเหมือนราฟาเอลแล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่
มันจะไม่เหลือไฟตาตรงนี้แล้วพี่
มันเหมือน คล้ายๆคล้ายๆแมกนัมอะครับมันต้องย้ายนี่เลยนะพี่
<laughs>
<laughs> เอาไม่ซุ้มยังอยู่นะ <laughs> ซุ้มไม่นั่นยังอยู่นะ
มันต้องเหมือนแมกนัมเลยมันต้องแบบว่านี่เลยอะพี่ ถึงจะพ้นนะครับ
เออ โอ้
เอาเวลายกก็ยังติดอยู่
ตอนนี้ลายุบเนี่ยมันยังติดนี่อยู่แล้วก็เลย
อืม
เป็นยางด้านใน
อ๋อนี่ไงแหนบหน้าอีสุ
ใช่ครับ
อืม ลงสนามมา มากี่สนามแล้ว
ก
อันนี้อันนี้เราไปแจ้งเกิดที่ที่ไหนพี่สนามแรก
็ ที่กะเหรี่ยงครับ
อืม
งานที่กะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
ของงานพี่กะเหรี่ยงนี่เลยตอน
ใช่งานแรก
พริกกะเหรี่ยง
งานตอนงานหนองเกสรไม่ได้ไปพวกพี่เก่ง
ตอนนั้นไม่ได้ไปครับตอนนั้นติดธุระ
อ่าตอนสนามแรกไม่ได้ไป
ใช่ครับก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อ
โอ้มาแจ้งเกิดสนามนี้แล้วจังเอ้ยผมจำได้เลย
สนามพริกกะเหรี่ยง เป็นไง
ผมนั่งอยู่ตรงมุมสนามอะ เพื่อนกันสี่คูณสี่ตะโกนบอกพี่เขียวพวกพี่อะ เข้าเส้นไม่ได้ทำไมพี่ขัด
เป็น
งานหมด
หมดโอ้
<laughs> แล้วเป็นไงลุ้น <laughs>
ย โอ้ยลุน แล้วก็ไม่ได้นะไปไม่ได้กดเวลา
ไม่ได้ครับ ไม่ได้กดเวลา
เออ จะเข้าเส้นอะนะใช่ไหม
จะเข้าเส้นแล้วก็ขึ้นจากบ่อแล้วเราก็ว่าเออไปแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงโค้งไง
เออใช่นึกนึกออกแล้ว อืม
พี่เขามาเรียกกันใหญ่เลยพี่ พวกพี่แย่แล้วทำไมพี่คัดหมดโอ้
คัดหมด
<laughs>
ยแต่เข้าเส้นอยู่แล้วเชียร์
เออ
มันมีอาการมาก่อนหน้านี้แล้วครับทีแรกเราคิดว่าปั๊มคาร์ด
อ๋อ อ่า
เราก็ใช้เป็นผ้าผสม
แต่ตอนนี้เป็นทองแดง
อืม
ตอนนี้ทองแดง
แล้ว
มาขยายเป็นใส่ของโก้เลยครับ
อ๋อเซอร์วิโก้เลยสิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ดนิ้ว ใช่ครับ
ช่วงท้ายเราเป็นเบอร์อะไรนะพี่เนี่ยตอนนี้วิ่งดีอยู่นะ
ของพี่มันเป็น
แปดสามเจ็ด
ทำสามเจ็ด
อืม
เฟืองท้าย
ใช่
อืม
ช่วงท้ายเป็นแปดสามเจ็ดก็คล้ายๆกับรถหลังถนนก็เป็นแปดสามเก้าที่เป็นใส่ยางใหญ่อะไรพวกเนี้ย
อืม
ลงตัวมากลงตัวการใช้งานเครื่อง เครื่อง สอง แอล Turbo เนี่ย ชนกับเกียร์ปอปา ช่วงล่างเป็นแปดสามเจ็ดหรือแปดสามเก้ายางสามเจ็ดขับสบาย
ได้ครับ
อืม
ให้เป็นเขาเรียกอะไรให้เป็นไอเดียกับเพื่อนๆ
อืม
ที่อยากจะวางอยากจะทำบางทีมีรถอยู่แล้วอยากจะขยับโน่นนี่นั่นก็เอาเป็นแนวทางรถในกลุ่มเรามีทั้งเครื่อง common rail ทั้งเครื่องเบนซิน เดิมๆแล้วก็มีเครื่อง ไดเรก เครื่องซอเวิร์นโอ้เรียกว่ามี body ให้ดูหลายแบบ
อืม
มีเครื่องให้ดูหลายสไตล์
อืม
มีช่วงล่างให้ดูหลากหลาย
อือฮึ
ทั้งโตโยต้าทั้งนิสสันเรามีเรียกว่า ลองมาหมดแล้ว
อืม
ใช่
อยากรู้อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเข้าไปตอบโอเค
อืม
โอเคครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพีเอสด้วยครับเจ้าของรถนะขอบคุณนะพีเอสครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วย กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมดเขียวชมไพรแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเรา สำหรับการเดินทางออกทริปเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆมาฝาก
ไอ
อ่าแต่ว่าตอนนี้เราสรุปแล้วเราสรุปแล้วว่าเราจะเดินทางเข้าป่ากัน
้ อ่า
เตรียมชมป่าใหญ่ได้ครับป่าไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราเอาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนสำหรับวันนี้
อ่า คันหน้าเป็นใครดี
ฮะ
คันหน้า
คันหน้าเหรอ
คอมเมนต์มาให้หน่อยว่าจะเป็นใคร
คันหน้าอยากดูคันไหนในซุ้มเนี้ยตอนเนี้ยมีทั้งหมดสามคัน
เออ
ไปแล้วสองคัน
เออ
อยากดูคันไหนคอมเมนต์ไว้ใต้นี้เลยใต้นี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปชม
<laughs> อ่า
โอเคลากันไปเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
อ่า
like share and subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับติดตามเราในเพจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปเลยขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย